ตลาดมังวอน
อ่าวันนี้เราจะไปตลาดมังวอนกันตลาดที่คนไม่ค่อยไปกัน แต่ก็มีของกินเยอะแยะเลยนะ นี่นะออกประตูสองมาแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าซอยเลย ยาวๆ คนเยอะอยู่ นี่เลย ตามๆเขาไป ระหว่างทางก็มีร้านของกินค่อนข้างเยอะเลยเท่าที่ดูรีวิวมานี่คือคะแนนดีหลายร้านมาก อือหือสตรอเบอรี่ราคา มีตั้งแต่ราคาน่ารักน่ารักไปจนถึงราคาแบบ โหดโหดโหดจะว่าโหดไหมโหดก็ไม่โหดหรอก
ไม่โหดถูกที่สุด
หมื่นวอน สองร้อยกว่าบาทเอออันนี้คือสี่ร้อยไอ้สี่พัน
อุ้ย สงสัยสี่พันเปียกไปดูก่อน
เฮีย เอออาจจะแบบว่าเก่าหน่อยอะไรเงี้ย
เปียกเปียกเปียก
แต่แต่แต่ก็อร่อยอยู่ดีอ่ะ เมื่อวานเราก็กินเท่าไหร่นะหกพันกว่าหกพันกว่าก็อร่อย โหราคาน่ารักมาก โอ้นี่เลือกเลย ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ตามอัธยาศัย ที่นี่คือผักชีแพงกว่าสตรอเบอรี่อ่ะ อืมดูนะมะเขือเทศ ราคาเท่ากันเลย อืมนี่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  ร้านไก่ทอดทั้งตัว เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลุงกับป้าก็จะไปหาไก่ทอดทั้งตัวกินเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ร้านนี้นะ น่ากินจัง นี่ดูดิโหซาลาเปาควันฉุยเลย คือเดินมาของน่ากินน่ากินเนี่ยเยอะมากไม่เยอะจริงๆ โอ้โห ผลไม้ถูกอ่ะที่นี่ตลาดนี้ผลไม้ถูกมาก
ใส่มัดคัดจริงอุ้ยไก่ทอดทั้งตัวอีก
จริงเปล่าโอ้อันนี้ใส่มัดคัดจริงอันนู้นอันนู้นใส่มัดคัดปลอม <laughs> เออ นี่มีไก่ทั้งตัวอีกแล้ว
อันนี้ชุบแป้ง
เออที่เราจะกินนะ
เป็นหนังหนัง
อ๋อ ลองไปดู ถึงแล้วถึงแล้วตลาดมังวอน นี่ เดี๋ยวเขาจะเข้าไปสุ่มๆดุมๆกินๆเนาะ คนเยอะ โอ้ ไปไปดู น่าทำชาบูมากเลยอ่ะ เฮีย โอ้ยน่ากินว่ะ
นี่เขาให้ชิมเหรออะไรอ่ะ ชิมเลย
อะไรเขาให้ชิมเหรออันนั้นน่ะ
น่าจะสับขาย
<laughs> ตกใจหมด โอ้ มีร้านขาหมูดังที่เราอยากจะไปกินอยู่อ่ะตัวใช่ไหมแต่เราไม่ได้กินเออมันใหญ่เกินไปเนี่ย คืออย่างนี้เลยเนี่ยคืออันเนี้ย ขนม
อันนี้ขนมปัง ปลาแต่ว่าคนแน่นเลย
อืม อืมคนรอต่อคิวกันเยอะเลยอะ ผักเขาใหญ่อะแต่ละอย่างแบบ ดูกะหล่ำปีดิโอ้โห ใหญ่มาก โอ้ตอกโบกี กินไหม เออ เห็นก็อยากจะกินทุกทีเลยอ่ะ
ลองเดินก่อนละกัน
โอ้ น่ากินอ่ะ วันนี้เราคงไม่ได้ถ่ายตอนกินให้ดูมั้ง อืมแล้วดูคือคิวอ่ะ คิว
ข้าวคุก
ร้านต๊อกคิวไม่ยาวแต่ร้านเนี้ยคิวยาวมากเลย
ก๋วยเตี๋ยวร้านดัง
อ๋อร้านดังออกทีวีออกทีวีก็เขียนอยู่ออกทีวีนะครับ อืม ของทอดไก่ทอดทั้งตัวเจ็ดพันนะถูกลงเรื่อยๆฮะเมื่อกี้เก้าพันตอนนี้เหลือเจ็ดพันละ
เราจะ ร้านที่เราจะกินห้าพันนะ
โอ้โหห้าพันเลยอ่ะทำไมมันถูกงั้นนะ
ก็มันเป็นร้าน
อันนี้ของดังเมื่อสมัยก่อนไอติมมัชเมลโล่เผาปูดปูด แต่นี่ไม่ใช่ร้านแรกนะร้านต้นตำรับจะอยู่ทางข้างหน้าเขาจะใช้หัวไดโนเสาร์ด้วย ส่วนนี้ ใครจะซื้อเครื่องเคียงกลับบ้านก็ตามสบายเลย กิมจิต้นหอมอ่ะ มีกิมจิปลาหมึกไหมอ่ะกิมจิปลาหมึกอร่อยมากเลยนะ นู่นไง โอ้ขาหมูที่นี่เป็นที่นิยมมากเลยนะ เจอมาสามสี่ร้านแล้วอ่ะ ไม่รู้เหมือนที่ไทยไหมที่
อะไรนักการเมืองเหรอ
อะไรไหน นักการเมืองมากินเหรอ นี่คือร้านอะไร
เนี่ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไก่เหรอเปล่ะคะไก่ทอดแล้วเอามาคลุกน้ำโอ้โหแม่เจ้า
ไก่ทอดเหรอ ไก่ทอดคลุกซอส ดูน่ากินว่ะ
ดูซอสดิ
เออ สักหน่อยไหม
ไม่ไม่นะเรามีไก่
ไม่ก็กินแบบ
โอ้โหมีกี่ซอสเนี่ยแอบมองแอบมอง
เออ ลองลองหน่อยเหอะลองหน่อยเหอะ ลองหน่อยเหอะขอ นี่ตกลงว่ากินรส original ใช่ไหม
โคเรีย original
อ๋อตัวกินยังชิมไปยังยังไม่ได้ชิมโอ้ยเคี้ยวยุ่ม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 
กินซอสไป
อ๋อตอกตอก
อร่อยตามสไตล์
เหรอเออแต่คุณรสรสเยอะมากรสเยอะมากถ้าถ้วยสี่พันก็คือจะได้แค่รสเดียวแต่ถ้าเกิดว่าถ้วยหมื่นเนี่ยก็ได้สองรส มาแถมตอกให้ด้วยน่ากิน แล้วนุ่งก็นี่ อันนี้อีกร้านหนึ่งจะได้กินไหมอ่ะร้านพริกทอด ทั้งร้านมีแต่พริกทอดเลยเป็นพริกพริกยัดไส้อ่ะ คือดูดีมากเลย เดี๋ยวดูว่าเราจะได้เข้าไปกินเปล่า เนี่ยโห เนี่ยน่ากินมากเลยอ่ะ กูต้องกดคิวกันจุดจัดจุดจัดเลย
กินอันเนี้ย
เฮ้ย อันนี้น่าจะเข้าร้านแต่สามารถซื้อตรงนี้ได้เลย ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าร้านอ่ะ
หรอ
เออ
แต่น่าเข้านะ
เออเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน จะกินยังไง
นี่มีอะไรอ่ะ
อ่าไม่ได้ไม่ได้ นี่ เราต้องแอบมาหาที่ถ่ายว่า ไม่มีที่อื่นกิน ถ้าเกิดว่าคิวมันไม่ยาวหรือไม่รีบร้อนก็ เข้าไปนั่งกินในร้านก็ได้เนาะ
เมื่อกี้ก็ได้อยู่
อืมไหนขอดูสิ
แต่ว่า แต่ว่าถ้าแบบ กำลังคิดว่าสั่งอันเดียวกินในร้านได้เปล่าวะ แต่ก็อันเดียวมันก็
แพงอยู่เหมือนกันนะ
ใหญ่แล้วมะเอออันเท่าไหร่นะคะ
สองร้อยกว่าบาท
เฮ้ย
สองร้อยห้าสิบ
จริงเหรอไอ้ไอ้พริกทอดนี่นะ
อืม เออ
โอ้
มันมีสิบแปดอันไง
ฮะ สิบแปดท่อนเหรอ
เออสิบแปดท่อนสิบแปดสิบแปดพริกสิบแปดอันนะ
พริกสิบแปดเม็ดเหรอ
เออ
ไม่ไม่สั่ง โอ้ยมันเยอะนี่
สามอันมีสามอัน
เออนึกว่าแท่งเดียว
แพง <laughs> เจ้เป็นคนที่หลอกง่ายที่สุดในโลกแล้ว
ไปตัวกินด้วย
มาขอลองให้ตัวลองก่อน เดี๋ยวก็ให้เขาลอง
เลยแล้ว
เออหยิบมากินเลย
พริกทอด ร้อนมากอืม
ควันออกปากเลยอะ อร่อยไหม
เอออร่อย
อ้าวโหใช้เวลานานมากเลยนะ
ไม่คือพริกมันก็แบบเป็นกลิ่นพริกหน่อย
อืม
แล้วก็กว่ามันจะเป็น รสชาติหมูอ่ะ
อืม
แต่หมูมันรสชาติดี
อืมคุ้มค่าไหมคุ้มค่าป่ะ
สองร้อยกว่าบาทเหรอก็มาลองได้อ่ะ
อืม
อร่อย
กิมจิปลาหมึก ปูดอง กุ้งดอง หอยดอง ถูกกว่าพริกเมื่อกี้อีกนะ กุ้งดองเนี่ยกุ้งดองถูกกว่าพริกเมื่อกี้ ไหนพี่เอากินแฮมเบอร์ก
เดี๋ยวอิ่มแล้ว มันยิ่งใหญ่มากเลยอะ
หุยน่ากินอ่ะ สองชิ้นเจ็ดพัน ขอโดนหน่อยเถอะ น่ากินมาก มันเป็นหมูกิมจิ
ตัวเขาแต่งเอง
อ๋อเหรอไม่รู้แต่ปั้นๆกันอยู่ข้างในอ่ะกินกันดีกว่ามา กินไหม มา สรุปว่าต้อง คิวยาวอ่ะอีกพักหนึ่งเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาดูว่า เขาทำเสร็จกันหรือยังแต่น่ากินมากเลยอ่ะ ไปดูอย่างอื่นก่อน ที่นี่ส่วนใหญ่ก็รับบัตร Travel Card นะ ใครมี Travel Card อะไรก็เอามาใช้ได้เลย ของลุงใช้ เอส ซี บี Planet นะไม่มีปัญหาอะไร rate ก็โอเค สะดวกดีทำไว้ทำไว้ใครที่ ไม่มีก็ทำเอาไว้เลย ไปไหนมาไหนเผื่อฉุกเฉินก็โอนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเข้าบัญชีง่ายได้
ไม่ใช่หรอกมันคงเป็นไอ้นั่นแหละมั้ง
อะไรอะ หม้อไฟเหรอ
นี่ไงเขาแกะให้เป็นข้าวผัด
อ๋อ ข้าวผัดมันปู ก็ราคาตามนี้เลย สามหมื่นวอน มันหกร้อยกว่าบาทเกือบเจ็ดร้อย น่ากินนะจ้า โอ้ยน้องหมาน้องหมาน่ารัก ที่นี่คนพาน้องหมาเดินเที่ยวเยอะมากเลย อืม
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 ตายละคนหั่นเนื้อก็หล่อ
พาจร ไม่ใช่พาจรนี่หว่า
คนหั่นเนื้อดิ
ไหน เจ๊บอกคนหันเนื้อล้อหล่อเออหล่อว่ะ เฮียหล่อจริงว่ะชิบหาย แย่ละ ต้องรีบพาเดินหนีเดินน้ำลายไหล ใครจะจีบก็มาได้นะ ตลาดมังวอน โอ้ของฝากที่นี่ ถูกมาก ไอเนี้ยโคตรอร่อยเลยแล้วเมื่อวานลุงซื้อไปตับเบิ่มเลย กล่องละห้าพัน นี่มันเหลือสามพันหกห้าสิบ <laughs> ช้ำใจว่ะ ถูกถูกถูก ใครที่มีโปรเจกต์จะมาตรงนี้นะถูกถูกกว่าเยอะเลยทุกอย่าง
มีนมกล้วยแพ็ค
ทุกอย่าง
นี่ไอติม
มียันอาหารหมา อ่ะ
อ้าว market โอเขาก็มี
อืม มีไอติม อุ้ยนี่ไงไอติมข้าวโพดที่ลุงอยากกิน กินดีกว่า
มาแล้วไอติมข้าวโพด
มีมัสลีด้วยนะ มัสลียี่ห้อนี้เมื่อวานที่เรากินกันเมาปิ้นเลยพันสี่ถูกกว่าด้วย
เออ เออเท่าไหร่คะเออพันสี่
เมาปิ้นเลยขวดเดียวเมาปิ้นเลยระวังด้วย นี่มันเป็นแป้งแล้วข้างในเป็นไอติมข้าวโพด
โอ้ลองสิ
หนึ่งพันวอน
เหรอ
อืม
น่าจะถูกกว่าที่อื่นป่ะ
อืม
อืม
อร่อย
<laughs>
ไอติมไม่รอ
อ้าวไม่ใช่ข้าวโพดเหรอ
แต่มันมีเม็ดข้าวโพดอยู่ข้างใน
อ๋อปลอมใช่ไหม
เรียกว่าปลอมสิเรียกว่าเป็นส่วนผสม
อ๋อ
แล้วก็มีช็อกโกแลตด้วย
เออแปลกไปใหญ่ละร้านไก่
อืมงูอ่ะ มีไก่ย่างทั้งตัวด้วย
ไก่ย่างห้าดาวเปล่า
เออไก่ย่างทั้งตัวไปกินห้าดาวก็ได้ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้รสชาติไม่เหมือนกัน
มีไก่ทอดทั้งตัวเดี๋ยวค่อยไปลอง
อืม ปูปูดองปูดองกับ ซอส นี่ไงเขามีไม้ให้เนี่ย อืม <laughs> โอ้คนขายรออีกแล้ว เป็นไงบ้าง อืมอืมชิตะมาชิตะ อืม
ก็อร่อยนะ
อืม นี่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 เออ ไป คนขายลอยแล้วป้าเอ้ย อืมกรอบ ไม่แพงด้วยนี่เขาเรียกอะไรนะตัว
ลูกฟิก
อืม
ไม่ผักกรอบรวมอ่ะ
อืมไม่เอาสิเอาสตรอเบอรี่ดิ อืม
สตรอเบอรี่ก็ดอยคำไง
อันนี้มันทั้งลูกดูน่ากินมากเลยอ่ะ อืม ถ้าใครมีโปรเจกต์จะมายังไม่ได้ซื้อของฝากเนี่ยไม่ต้องไปซื้อที่ไหนมาที่นี่นะได้ทุกอย่างเลย ครบครบ โอเค น้องหมาก็มีซื้อได้
ใช่หมูแผ่นแผ่น
อืม หลังๆนี่ก็จะเป็นตลาดสดละ ไม่มีอะไรละ ก็ สรุปว่า โหดูกิมจิแบบ เฮีย เป็นตับเลยอ่ะ น่ากินมากเลยนะขนาดเขาไม่ค่อยจะชอบกินกิมจิยังรู้สึกว่ามันน่ากินเลยแม่งดูศักดิ์สิทธิ์เดีย
มีป้ายออกทีวีด้วย
อืมป้ายด้วย กิมจิร้านนี้ออกทีวีนะจ๊ะอย่างเงี้ย โอ้ หมดแล้วล่ะ ข้างหลังก็จะเป็นพวกของสดต่างๆ อืม เอาไม่พลาดไม่พลาดโคต๊อกโคต๊อก
เขามีแบบตั้งหลายไส้
เอา original ไปแล้วว้านเขาตักอะไรให้ก็เอาอันนั้นน่ะ ร้อน
ตัวตู้เย็นคลาสสิกมาก เอ้าอร่อยนะ
เหรอ แตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างครับ
กรอบมาก
อืม ไส้ในเป็นอย่างไรครับ
หวานหอมอร่อย
อื้อหือร้านนี้ถือว่าดีใช่ไหมครับ
ก็ดีทุกร้านเนาะแล้วแต่แล้วแต่แบบ
<laughs> ยังไงโฮทด็อกก็อร่อยแหละ ถ้าอย่างที่บอกคือ
แป้งดี
เหรอ
อืม
สรุปคือร้านไหนน้ำมันท่วมๆคือดีใช่ไหม มากินนะ มากิน ดูเสียสุขภาพดี
แต่แป้งน้อยไปหน่อย ไม่ไม่น้อยหรอก เอาเลยเลย
คนเริ่มเยอะละ เยอะ ควันออกปาก อร่อยเลยอ่ะ แล้วแป้งไม่เหมือนร้านอื่นอ่ะ
อืมกรอบกรอบกว่าร้านอื่นเนาะ
เออแป้งข้างนอกกรอบมาก
แต่ว่านุ่ม
แล้วข้างในนุ่มแบบ นุ่มหมูอย่างกับโมจิอ่ะ
อืมใช่ใช่ใช่แป้งเหนียวหนึบ
อืมหนึบมาก
อร่อยถือว่าดี
อืม
แต่คนละแนวกับปูซานนะ
คนละแนวเลยแต่อร่อย
อืม
อร่อยมาก
อร่อยอร่อย
แป้งยืดเลยอ่ะ
ใช่
อืม
แป้งนุ่ม
เฮ้ยมากินมากิน
นี่นี่นี่คนเยอะเลย
นี่โคตรเฟี้ยวอ่ะ ไอติมมักกะลี ใช่ดิไร้วายอ่ะ นี่ถ้าไม่ใช่ว่าอยู่ไกลบ้านนี่ลองแล้วเนี่ย เออ อ๋อ
ใหญ่มาก
อืม น้องกบเหรอ น้องกบเหมือนโลโก้เดียวกับร้านพริกเลยอ่ะ
เหมือนโซจูโซจูตากบไง
อืม แต่น่ากินน่ากิน
มันมัน
ช่วงเวลาแห่งการเซลล์อะสตรอเบอรี่จาก เก้าพัน เหลือ เจ็ดพัน จาก เจ็ดพัน เหลือ ห้าพัน <laughs> เป็นระดับขั้นเนอะแบบว่า คือแค่กล่องมันเอากลับบ้านไม่ได้อ่ะ กล่องมันเอากลับบ้านเราไม่ได้แค่นั้นเอง แต่น่ากินมากดูดิ ห้าพัน ลดลงมาตามเวลาเป็นขั้นบันได เออ คนขายลอยแล้ว
ไหนไหนไหน
เนอะเนอะยืนยืนอยู่นะ นะเดี๋ยวเข้าร้านไปแล้วนะ สรุปว่า ก็เป็นตลาดที่ของกิน อร่อย น่ารัก แล้วก็พ่อค้าหล่อโคตรเยอะเลย ก็ พริกอะ มากิน ใครมาได้ก็มากิน มาซื้อของฝากซื้ออะไรก็ได้ หลายอย่างดีดูดีมาก เป็นตลาดที่น่ารักดี มายากด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าด้วยนะครับ